ทีวีแอบเปิดตัวอย่างหนัง แต่รีโมทก็กดเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เริ่มหงุดหงิดหนักขึ้น
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ at 789step มี S ลงท้าย
ในห้องนั่งเล่นยามค่ำทีวีและรีโมทมองหน้ากันด้วยสีหน้าดื้อดึง ต่างฝ่ายต่างอยากเป็นฝ่ายควบคุม ทีวีอยากเปิดหนังใหม่ จึงชี้ไปที่โปสเตอร์ด้วยความตื่นเต้น แต่รีโมทกลับทำหน้าหงุดหงิด รีโมทชี้ไปที่เครื่องเล่นเกมอย่างจริงจัง พร้อมสายตาเป็นประกาย ส่วนทีวีถอนหายใจเสียงดัง การโต้เถียงทวีความร้อนแรง ทั้งคู่ยืนประจันหน้ากันเหมือนจะไม่มีใครยอมใคร ทีวีแอบเปิดตัวอย่างหนัง แต่รีโมทก็กดเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เริ่มหงุดหงิดหนักขึ้น การดึงกันไปมาทำให้ไฟในบ้านเริ่มกระพริบ ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลาย และแล้วไฟทั้งบ้านก็ดับลง เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องลอดเข้ามา เจ้าของบ้านจุดเทียนและหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแทน บรรยากาศกลับสงบอย่างน่าประหลาด ทีวีและรีโมทหันไปสบตากันอย่างเขินๆ เหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ สุดท้ายทั้งคู่ก็ยอมสงบลง และนั่งเคียงกันอย่างถ่อมตัว ขณะที่เจ้าของอ่านหนังสืออย่างมีความสุข